ตอนนี้ไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำมาได้ครับกระแสน้ำไหลเร็วแรงทะลุนรก การช่วยเหลือระดับเดลต้าครับ รอดมาแล้ว2เหลืออีก1ตอนนี้ไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำมาได้ครับกระแสน้ำไหลเร็วแรงทะลุนรก ผู้คนมาให้กำลังใจครับผม ตอนนี้คนได้อพยพหนีขึ้นมาแล้ว ท่วมหลายพื้นที่ ได้ช่วยเหลือแล้วครับข้ามสะพานแบริ่งมาแล้วครับ ทำการช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือระดับเดลต้าครับผม อพยพผู้ประสบภัย อย่าห่วงทรัพย์สินครับหนีได้หนีก่อนตอนนี้ใครก็ตามหนีได้หนีก่อน อย่าห่วงทรัพย์สินดูน้ำครับดูกระแสน้ำซะก่อน ดูกระแสน้ำก่อนครับ ของแท้แน่นอน
น้ำท่วม น้ำวังท่วมครับวันนี้ท่วมขึ้นคือครับ สุดขึ้นมันนะ เรียบร้อยแล้วครับ